เจมส์ พาย โพสต์ภาพคู่สุดหวานยืนดูพระอาทิตย์ตก สำหรับคู่รักนักแสดงเจมส์ มาร์ และพายรินรดา เป็นคู่รักสุดหวาน ที่ทั้งสองได้คบหาดูใจกัน และโพสต์ภาพสุดน่ารักออกมาให้บรรดาแฟนคลับได้ชื่นชมกันอยู่บ่อยๆ โดยล่าสุดนั้นเจมส์ มาร์ ได้โพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวเป็นภาพคู่สุดหวานกับพายรินรดา ขณะที่ทั้งสองไปเที่ยวทะเล เกาะสมุย กับภาพบรรยากาศที่แสนอบอุ่น ในขณะที่พระอาทิตย์กำลังตกดิน หลังจากที่เจมส์ได้โพสต์ภาพลงไป เหล่าบรรดาแฟนคลับและเพื่อนดารา ต่างเข้ามาคอมเมนต์ บอกว่าท้องฟ้าและน้ำทะเลกลายเป็นสีชมพูแล้ว